กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาตะลุยสอบประมวลผล สอบโจมตีครั้งที่ 22 นะครับ โดยรอบนี้ครับผมมีกฎกติกาก็ดังต่อไปนี้เลยนะครับ สู้กันในอาคารศัตรูเป็นเกาะเหลือง มีหุ่นไล่กาคอยให้ฮิวและ เล่งค่าคอร์สครับผม หากเราจัดทีมเป็น support damage tank healer และก็ tactical support นะครับผมนะ อย่างน้อย 1 คนขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาจริงก็เคยทำไปเรียบร้อยแล้วครับนะ แน่นอนครับผมว่านักเรียนที่จะเอามาใช้ในการสอบรอบนี้ครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> อย่างเยอะเลยครับนะ โดยหัวใจหลักในการสอบรอบนี้ครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าสอบไม่ยากนะครับผมนะก็แค่จัดในส่วนของ ตามเงื่อนไขครับผมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะก็คือในทีมต้องมี damage support ก็คือสนับสนุนนะครับนะ TS ก็คือ Tactical Support Heal และก็แทงนะครับผมอย่างน้อยขั้นต่ำตัวละ 1 ในทีมนะครับนะก็แค่นี้เองครับเราก็สามารถสอบผ่านได้ไม่ยากเลยนะครับ และอย่างที่บอกไปครับผมว่าสอบไม่ยากครับผมแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะทำเน้นการทำคะแนนอันนี้ค่อนข้างจะถือว่ายากนะเพราะว่าการที่ทำคะแนนได้รอบละประมาณ 82,000 ขึ้นไปยอมรับว่ายากเอาเรื่องเลยแต่ถ้าเกิดใครที่เอาแค่ผ่านแล้วก็ไม่ยากเลยครับสบายๆนะครับผมดังนั้นสอบรอบนี้สอบทำคะแนนเนี่ยทำยากดังนั้นเนี่ยเน้นผ่านจะเป็นอะไรที่สบายต่อสมองดีกว่าเยอะเลยนะครับโดยที่ที่ตาแมวใช้ครับผมก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ ลุยจริงเลยนะครับนะทีมที่หนึ่งครับนะต้องบอกว่าตัวละครที่นิยมเอามาใช้สอบรอบนี้ก็น่าจะเป็นตัวของอิวริครับนะเป็นตัวคะแนนที่เรียกว่าค่าคอถูกแล้วก็ทำ damage ได้ดีมากและรอบนี้เราเจอในอาคารด้วยนะครับนะ
まあ、一応従うけど。しっかり頼むよ、
ก็เลยทำให้อิวริค่อนข้างจะถือว่าเทพเป็นพิเศษเลยครับนะเซต
先生。
skill ช่วงต้นในส่วนของทีมแรกครับผมก็จะเป็นโคโคนะอิวริและก็ฮิมารินะครับ โอเคปะลุย
出発だ。敵が後退しているぞ。逃がすな。
อย่างแรกกับโคโคนะครับฮิวไปเลยนะครับนะ
満点、花丸
แล้วก็อิวริครับ buff ฮิมาริให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ยิงเลยครับ
この通り、これでとどめだ。
แล้วก็โคโคนะ ฮิวเลยครับ
次もこの調子で。
แล้วก็อิวรินะครับ
はい、この通り。
แล้วก็ยิงเลยนะครับนะ
逃げても無駄だ。先生、ヘロロスが爆弾です。よし、攻撃だ。びっくりしました。進め進め。
ต่อเลยครับ
よくできました。
ยูรินะครับ
してやる。はい、この通り。
これでとどめだ。よし、攻撃だ。
อยู่ทีครับ
よくできました。
บัฟเพเชโนครับ
スクワール
อยู่ที่ทีครับ
カムラ。覚悟しろ。即位反射どもめ。
เรียบร้อยครับ <laughs>
私一人でも十分だ。
เวลาจัดทีมครบปาร์ตี้เนี่ยค่าคอร์สมันจะไวมากนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดเรากด skill ดีๆครับก็จะได้คะแนนสวยๆมาทันทีนะครับนะก็จะได้เห็นอิวนี้ค่อนข้างจะทำคะแนนได้ดีมากเลย ในที่2ครับผมเหมือนเดิมนะครับยืมอิวนี้เพื่อนมานะครับผมแล้วก็หา damage ตัวละครสาย LE ครับผมสวยๆสักหนึ่งตัวนะครับนะ อ่ะ โดยทีที่2ครับผมนะเผอิญผมมีตัวของมิสกะนะครับผมนะที่ได้จากพลังเกลือคราวที่แล้วนะครับนะก็รอบนี้มิสกะก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะครับนะและก็มาเล่นคู่กับอิวนี้ด้วยนะครับก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะ โอเคนะครับนะอิวนี้ก็ขออิวนี้ใส่แว่นครับ นี่ครับอิวนี้ใส่แว่นนะครับนะก็จะเป็นอะไรที่ damage ดีเป็นพิเศษ และก็อย่าลืม set skill อิวนี้เป็นตัว skill เริ่มต้นด้วยนะครับ โอเคครับ
それが命令なら。
โอเคลุย
突入します。
เหมือนเดิมนะครับนะให้โครุปาก่อนนะครับ
確保。
พอโครุปาเสร็จปุ๊บเราก็ฮิวเลยครับ
私のじゃないから誤解しないで。とどめだ。被害ありません。今行くわ。命中しました。
แล้วก็อิวนี้ครับยิงครับ มาไปเรียบร้อยครับโครุครับฮิวครับ
これは没収したやつだから。とどめだ。
มีสกายิงเลยครับ
これはどう？待ってて。あなたの狙いは UV カップ全て把握します。任務の一環です。
เมียโกชักเช้า
移動する。くらえ。攻撃。単語ダウン。生物確保。私のじゃないから誤解しないで。これでとどめだ。よく見てなさい。単語ダウン。待ってて。私のじゃないから誤解しないで。
ประมาณนี้ครับนะ ก็หลักๆครับผมอิวนี้จะตีฝั่งขวามิสกะก็ตีฝั่งซ้ายนะครับผมนะก็ทำให้ได้คะแนนสวยๆครับประมาณนี้นะครับ
私一人でも十分だ。
อิวนี้ยังไงก็ top form จริงๆครับในสนามนี้ อ่ะทีนี้ทีมสุดท้ายเราจะใช้ใครดีนะครับทีมสุดท้ายเราจะใช้ สองพี่น้องแมวเกครับผมน้ำเขียวน้ำแดงนะครับผมบิโดริโมโมอิครับนะก็จะใช้2ตัวนี้มานะครับนะแล้วก็ใช้โทโมเอะครับผมลดระยะให้ตัวของบิโดริโมอิสั้นลงนะครับผมนะทำให้โมโมอิเนี่ยยืนไปประจันหน้าศัตรูทำให้ระยะการยิงมันจะยาวไปถึงข้างหลังเลยครับนะ skill set ต้นครับผมก็จะมีตัวของเซเลนะนะครับผมนะเป็นตัวฮิวให้กับตัวหุ่นเลกาครับแล้วก็ตัวของบิโดริโมอิก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับนะตัวของโทโมเอะครับผมนะก็ไม่ได้อัพเลยนะอยู่เลเวล1เลยนะครับนะ หมายถึง skill ครับผมเลเวล1เลยนะครับนะไม่ได้อัพเลยส่วน เลเวลนี่ก็อัพไป40นะครับผมเอาไว้เดินเล่นผ่านๆไม่โดนสกิดตายอะไรประมาณนี้นะครับ
そっちに行くね。
เริ่มต้นนะครับผมจากการหุ่นเลกาก่อนเลยครับ
具合の悪い方から順番に。
แล้วก็ต่อเลยนะครับ
私たちの革命は必ずや成功するもので
ปึ๊บนะครับผมนะแล้วก็จะวิ่งไปข้างหน้าครับพอวิ่งไปข้างหน้าปุ๊บมันก็จะยิงถึงละ
す。悔しい。悔しい。
ต่อเลยนะครับ
これで
เทเลน่าอีกทีครับ
具合の悪い方から順番に。突刀を打つように緻密に。
แล้วก็ต่อเลยนะครับ
注意深く確認してあいつおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。
お待たせしました。
お待たせしました。
เอาละเรียกขออายาเนะมานะครับแล้วก็ฮิวหุ่นต่อมาเดิม
具合の悪い方から
อีกทีครับ
順番に行きます。おかなきゃね。悔しい。
なら
支援感謝ご休憩を受け取ってください。恨みはないけど覚悟して。
遠慮しない。
เรียบร้อยครับนะ <laughs>
私たちの勝利です。
อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของการสอบรอบนี้นะครับ คะแนนก็จะอยู่ที่ 239,000 นะครับผม 959 นะครับอย่างที่บอกไปแหละว่าสอบรอบนี้ผ่านไม่ยากครับผมแต่จะให้ทำคะแนนได้ดีๆนะครับผมนะจัดว่าค่อนข้างจะยากเอาเรื่องเลยนะ อ่ะก็ขอบคุณครับผมที่รับฟังกันจนจบนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แก่ช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ